อย่าไปทำอย่างนี้กับคันอื่นนะคะ เอาให้ดูกันไปเลยนะคะ กับคัน KOMI นะคะ ชุด KOMI คู่รอก FX นะคะ เบอร์พันกับเบอร์ 2005 จัดใหม่ จัดใหม่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะคะ งอได้สะใจนะคะ เป็นคันเนื้อ solid carbon นะคะ 4.5 ฟุตต่อโคนนะคะ ด้ามไม้ก๊อกอย่างเท่นะคะ ทรงคลาสสิก แล้วก็มาทั้ง resist ใส่ resist แต่งมาให้พร้อมแหวนแต่งสีดำทองนะคะ ซึ่งก็จะเหมาะกับการใส่กับรอก Shimano FX มากๆนะคะ เคยจัดไปแล้ว อันนี้จะเป็นชุดรอกเบอร์พันนะคะ รอกเบอร์พันก็ สำหรับตกสปิวอะไรอย่างเงี้ยปลานงปลานิลปลาบิกิเล็กๆนะคะ จริงๆอ่ะคันมัน weight แค่2.6นะคะ แต่ว่าข้อสำคัญคือลูกค้าหนูไปเล่นปลาไซส์4โล5โล6โลมาได้แล้วนะคะ สบายๆนะคะ สบายๆแต่ขออย่างเดียวอย่าเอาไปตกปลาสวายปลาบึกนะคะ สงสารปลาเดี๋ยวปลามันช้ำแต่ถ้าเกิดใครที่มองว่าเอ๊ะพี่ครับรอกเบอร์พันมันเล็กไปหน่อยนึงผมอยากจะได้แบบไหนๆก็ซื้อแล้วนะคะ คันมันได้แล้วนะคะ ก็อยากจะเอาไปใส่แบบเล่นงานหลากหลายเลยละกันเอางี้พูดง่ายๆว่าอยากใส่สายเบอร์ 20 ปอนด์ขึ้นถ้าอย่างรอกเบอร์พันเนี่ยหนูแนะนำสายเอ็นเบอร์ 6 ปอนด์นะคะ ก็จะใส่100 เมตรพอดี แต่ถ้าเกิด ใครคิดว่าเอ้ยผมซื้อชุดนึงอยากจะให้ไปตกกับแฟนแฟนตกเนี่ยไม่อยากจะต้องไปคอยระวังว่าสายเขาจะไม่พอนะคะ ก็ซื้อเบอร์ 2,500 นะคะ ประกบกับ FX เบอร์ 2,500 นะคะ 2,500 นี่ก็จะจุสาย 22 ปอนด์นะคะ ซึ่งรับได้ 12 11 กิโลนะคะ ได้100กว่าเมตร แต่จริงๆใช้งานกันเต็มที่ก็100 เมตรก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูแถมไปให้นะคะ จัดโปรนะคะ แค่ชุดหนึ่งเนี่ยจัดแค่ 10 ชุดเท่านั้นนะคะ เพราะว่าล็อตเนี้ยได้มาแค่ 40 คันหมดทั้งประเทศไทยแล้วไม่มีอีกแล้วนะคะ ใครที่จะซื้อคันเปล่านะคะ คันอย่างเดียวนะคะ ซื้อได้นะคะ ราคา 1,190 บาทนะคะ ลดโปรแค่รอบแรกเท่านั้นนะคะ จาก 1,690 บาท จาก 1,690 บาทจริงๆนะคะ ลดโปรเหลือ 1,190 บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นของแท้จากบริษัทนะคะ เด้งได้เป็นเนื้อกาไฟแท้นะคะ มาพร้อมซองคันอย่างดีนะคะ ตรง ไกด์3ตัวบนนะคะ3ตัวบนนะคะเขาจะทำสีดิ้นมาเป็นสีขาวนะคะ ส่วนตัวอื่นๆเป็นสีดำนะคะ เพื่อความเท่นะคะ เพื่อความเท่สะใจเห็นแต่ไกลวัดตึ๊บตับตึ๊บตับ ตกอะไรได้มั่งคะพี่ ตกปลานิลได้แน่นอน ตกปลาช่อนได้แน่นอน ตกปลากระพงได้แน่นอน ดีดกระดี่จิ๋วได้แน่นอนนะคะ เล่นเหยื่อชายฝั่งได้แน่นอนนะคะ ที่เหลือเราก็เลือกว่า จะไปใส่กับรอกที่เรามี หรือจะซื้อครบชุดก็ได้นะคะ หนูจัดแค่10ชุดเท่านั้นนะคะ คือครบชุดคู่รอกเบอร์ 2,500 10 ชุด ครบชุดคู่ เบอร์พัน10ชุด แล้วก็คันเบ็ดเปล่า20 คันนะคะ คันเบ็ดเปล่าเนี่ย 1,190 บาท บวก EMS ครั้งละ100 บาท ไม่ว่าคุณจะสั่งกี่คัน สมมุติรวมๆกันสั่ง 3-4 คนก็สั่งมาได้เลยนะคะ 3-4 คันเนี่ยรวมๆกันส่ง ถ้าส่ง EMS 100เดียวนะคะ เหมือนได้เปล่า เหมือนได้ฟรีนะคะ มีนะคะ รอบที่แล้วเนี่ยหนูได้มาบอกลูกค้าว่าได้มา20 จริงๆมี50 คันนะคะ ไม่ถึง2ชั่วโมงก็หมดแล้วนะคะ ลูกค้าที่ตามกันมาเนี่ย คือเขาตามกันมาจริงๆนะคะ มันหายากนะคะ ของสวยๆแบบนี้ หลายคนแซวว่าเอ้ยพี่คลิปที่แล้วพูดผิดเยอะใช่ ตื่นเต้นมากนะคะพอเราเป็นร้านอุปกรณ์ตกปลาเนี่ยพอเจอของสวยๆอ่ะเราเห็นเราก็อยากรีบเอามาให้ลูกค้าเรา แล้วเราก็อยากใช้เองด้วย นะคะเราก็รีบรีวิวนะคะก็อาจจะพูดติดขัดพูดผิดไปต้องขอโทษด้วยนะคะตัวนี้ก็ เป็นอีกคลิปหนึ่งที่หนู ภูมิใจนำเสนอนะคะเพราะว่าได้ของดีของแท้ด้วยนะคะข้อสำคัญคือมันมีของปลอมด้วยนะคะดีดอย่างเงี้ยระเบิดหักก็มีนะคะของปลอมก็ไม่อยากพูดถึงเขานะคะเอาเป็นว่าหนูขายของแท้อย่างเดียวเท่านั้นนะคะของแท้ต้องเป็นรุ่นนี้นะคะต้องเป็นที่ซื้อจากร้านหนูละกันนะว่าหนูอะคัดมาให้นะคะ บางคนถามปลอมดูไงก็พี่ไม่อยากจะบอกนะคะบอกไปเดี๋ยวจะเป็นการพาดพิงกันไม่ดีนะคะเอาเป็นว่าเราคิดว่ามันใช่ไหมแต่ถ้าเป็นหนูหนูคิดว่าใช่จัดชุดเบอร์ 2,500 ให้ลูกค้าเนี่ยสำหรับลูกค้าที่แบบไปกับคนที่ยังแบบตกปลาไม่เก่งหรือว่าอยากจะได้เป็นชุดอเนกประสงค์จริงๆก็คือจุสายเยอะขึ้นนะคะเบอร์ 2,500 นี่สามารถจุสายได้ถึงแบบ25ปอนด์เลยแต่หนูว่ามันใหญ่ไปนิดนึงเอาสัก20 15สวย ตกปลา 6-7 โลพี่ลองคิดดูดิ หล่อสุดในบ่อแน่นอนอ่ะหล่อสุดในบ่อแน่นอนตกปลานิลยี่สกนวลจันทร์โอ้ยเล่นแบบตึ๊ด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 ไม่ต้องเดินตามด้วยไม่ต้องกลัวสายหมดนะคะจัดด่วนๆวันนี้นะคะที่ร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85นะจ๊ะสวัสดีค่ะ